ค่ะเด็กๆสวัสดีวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 วันนี้เราจะมาเขียนตามคำบอกแล้วก็คณิตคิดเร็วกันนะคะลูก หยิบสมุดเขียนไทยขึ้นมาเขียนวันที่ขีดเส้นใต้
6 7
เล่มสีม่วงนั่นแหละลูกคำแรกนะคะลูกคำแรก ต้อนรับ ตอนอตอนไม่โทต้อน รออะบอรับต้อนรับ ครูกระดกลิ้นเป็นรอเรือนะคะลูกรอเรือต่อไปคำที่สองสวยงามสออัวยอสวยสระอัวมีตัวสะกดมีแค่ตัววอแหวนนะคะไม่หันอากาศหายไปสออัวยอสวยงออามองามสวยงาม ต่อไปคำที่สาม ประธาน ปรอะประ ทออานอทานประธาน ทอทงนะคะลูกทานทอทงนะคะลูก ต่อไป จังหวะ
4 5
จออะงอจังหอวออะวะ จังหวะ
6 1 6 5
ต่อไปคำต่อไปนะคะลูกจังหวัด จออะงอจังหอวออะดอวัด จังหวัด
1 2 3 4 4 8 -4 8 -4 เหลือ4
คำต่อไปนะคะล่ะ จริงมาก จริงมาก จอรออีงอจริง มออากอมาก จริงมาก บรรทัดที่สามนะคะลูกบรรทัดที่สามลูกแสดงแสดงสอดอแองอแสดง สระแอกตัวข้างหน้านะลูกสระแอสอเสือดอเด็กงองูแสดง คำต่อไปนะคะลูก สัญญาณสออะยอสันยอหญิงนะคะลูกสออะยอสันยออานอยานยอหญิงสระอานอเนนสัญญาณ ต่อไป คำต่อไปนะคะลูก รายการ รายการนะคะลูกรายการรออายอรายกออารอการรอเรือสะกดนะคะลูกรายการ อ้าวบรรทัดสุดท้ายนะคะลูกบรรทัดสุดท้าย ระเบียบ รออะระบอเอียบอเบียบ ระเบียบ ต่อไป ปีแรกปออีปี รอแอกอแรกปีแรก อ่ะคำสุดท้ายนะคะลูกคำสุดท้ายดาราดออาดา รออาราดารา อ่ะต่อไปคณิตคิดเร็วนะคะลูกมี5ข้อนะคะลูกคณิตคิดเร็วมี5ข้อข้อที่1นักเรียนเขียนไว้ก่อนนะคะลูก46บวก38เท่ากับ46บวก38เท่ากับ ต่อไปข้อที่2 25บวก9เท่ากับ25บวก9เท่ากับ ข้อที่3 65ลบ18เท่ากับ ข้อที่4 72ลบ24เท่ากับ ข้อที่5 91ลบ47เท่ากับ อันไหนที่มันมีทดให้นักเรียนเขียนทดไว้ข้างหน้าการบวกการลบถ้าลบไม่ได้ให้นักเรียนทำไมคะค่าทิ้งแล้วกระจายตัวหน้ามาแค่นี้นะคะลูกเขียนตามคำบอกแล้วก็เขียนไทย